สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินกล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้งเนาะโอ้ยเฮ็ดจะได้เนาะโอ้ยเฮียจะเนาะสวัสดีอีกครั้งค่ะ มา มากินกล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้งกับน้ำกะทิ แบบนี้พอได้มากินไหมราดเลยกันเลยเด้อถ้าไม่ราดเรากินแบบนี้เลยแซ่บมากค่ะผลไม้ผลไม้บ่ต้องจิ้มกระแซบเนาะกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งกำลังงอมไอ้กำลังหำหามทุกคนมาจากบ้านเนี่ยยี่สิบบาทห้าบาทยี่สิบกล้วยปิ้งแมงวันมาแมงวันคือหมักอันกล้วยปิ้งเนาะแบบนี้เนาะมาจิ้มมันก็ออกมันๆนี่แหละจิ้มไปกับเพิ่มความหวานน้ำตาลเคี่ยวกับกะทิพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ